ถุงนี้ 85 บาท ปลูกได้เป็น100กะละมังกะละมังใบละ 20 บาทนะคะ แล้วก็เรามาเจาะรูเอง เราใช้กากมะพร้าวเพื่อประหยัดดิน กระสอบหนึ่ง50 บาท แล้วก็ส่วนดินน่ะพี่จะใช้ดินแบบ2เลท ก็คือดินราคาถูก 12 ถุงร้อย ดินอันนี้ถุงละ 10 บาท การผสมดินแบบนี้ก็ได้ประโยชน์อยู่ 2 อย่าง ก็คือได้ลดต้นทุน แล้วก็ได้สารอาหารที่มันแตกต่างกัน พี่ตีต้นทุนเฉลี่ยเป็นกลมๆไปเลยชุดหนึ่ง40 บาทนั่นแหละ แต่ว่าเราบวกค่าแรงเราไปด้วย 10 บาท
ไม่เกิน50 บาท
ไม่เกินค่ะ
40ตอนขายขายได้80 เท่าหนึ่งเลย
ขายได้ 80 คุ้มค่ะ ขอให้ใจรัก ถ้ามีใจก็คือ ทุกอย่างทำได้หมด สลัดเครื่องประดับออกให้หมด ทุกครั้งที่จะทำสวนจะทำอะไรก็ตาม จะรดน้ำจะอะไรก็คือใส่ถุงมือ เราป้องกันเล็บเราเนาะผู้หญิงรักสวยรักงาม เล็บต้องไม่ดำค่ะ สวยด้วยทำงานได้ด้วย ก็คือ <laughs> ชุดแบบนี้ชุดทำงานเลิกงานมาก็ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะเละเทะกลับบ้านได้เลย เป็นงานอดิเรกที่ได้ตังค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออค่ะ อรไทยยางไทยสงนะคะ เป็นผู้จัดการบริษัทแลนด์สเคปนะคะ ส่วนงานรองก็คือทำฟาร์มผักสดออร์แกนิกตื่นตัวผักสดค่ะ
ทำไมต้องเป็นกะละมังครับพี่ออครับผักเรา
เพราะว่าเราไม่มีดินในการปลูกค่ะ บริเวณพื้นที่ของเราเป็นปูนซัดทั้งหมดเลย เราต้องใช้กะละมังในการปลูก ก่อนหน้านี้เราทำเป็นฟาร์มด้วงล็อตแรกเลย 500 กะละมัง แต่ปรากฏว่ามันมีกลิ่น มันฟุ้งกระจายทำลายสภาพแวดล้อมทั้งหมดเลย เราก็เลยหยุดทำก็มีไอเดียจากกะละมังที่มีอยู่เจาะรูแล้วก็ซื้อดินมาลองปลูก ก็ปลูกครั้งแรกก็คือ1แถวก่อนตรงนู้นเลยค่ะแล้วมันสวยเพื่อนบ้านมาเห็นบอกน่ารักจังขอซื้อไปฝากเพื่อนได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยมีกำลังใจก็ปลูกเพิ่มจาก1แถวเป็น2แถว3แถว4แถว ตอนนี้8แถวค่ะ8แถวประมาณ120กะละมัง รอบหนึ่งประมาณไม่น้อยกว่า 8,000 ผักแต่ละอย่างใช้เวลาไม่เท่ากันคะน้าไม่น้อยกว่า45วันต้นหอมผักชีไทยผักชีลาวผักชีฝรั่งคือผักพวกนี้ต้องใช้เวลาประมาณ45วันขึ้นไปมีแค่ผักบุ้งอย่างเดียวที่3อาทิตย์เก็บขายเลยก็คือ30วันขายสำหรับลูกค้าที่ไม่เอากะละมังจะแพ็คใส่ถุงขายสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปรดน้ำเองก็คือ14วันเขาก็ซื้อแล้วอยากกินเมื่อไหร่ก็คือสดตลอดเวลาผักที่ไม่ได้ปลูกขายก็จะเป็นพวกผักสวนครัวอันนั้นจะแถมให้ลูกค้าไป ไม่พอขายค่ะ
ตอนนี้ไม่พอขายแล้ว
ไม่พอขายเพราะว่ามันจำนวนไม่ได้มากขนาดนั้น ก็จะปลูกวนๆๆๆไป
แต่ตอนนี้มีคนจองแล้วเหรอที่พี่
มีคนจองเกือบหมดแล้วค่ะ ที่ลูกค้า pre-order ไว้จะเป็นมะเขือเทศ ต้นหอม แล้วก็ผักชีฝรั่ง ผักชีไทย ผักชีลาวค่ะ เขาซื้อแล้วเขาได้กิจกรรมในการทำก็คือเอาไปให้เด็กๆรดน้ำไม่ได้กินทีเดียวหมด กินทีละครึ่งกะละมัง อย่างผักบุ้งกะละมังหนึ่งเนี่ยค่ะ ถ้าทานคนเดียวเนี่ยแบ่งได้3ครั้งขายยกกะละมัง แล้วลูกค้ารีวิวมาก็จะเป็นแบบวันนี้กินไปครึ่งกะละมังแล้วนะ ก็ถ่ายรูปมาให้เราดูกะละมังพี่เฉลี่ยทุกรายการเลยกะละมังละ80 บาท สนุกสนุก อันนี้คือตัวตนที่สนุก จริงๆเป็นคนไม่ค่อยพูดหรอกค่ะ แต่พอได้พูดก็คือมันก็จะ happy กับสิ่งที่เราทำมันทำให้เราสุขภาพจิตดี เวลาเราทำเนี่ยมือถือไม่ต้องดูทิ้งไปเลย อยู่อย่างเงี้ยบางวันนะ4 ชั่วโมง คือผักที่กินเนี่ยพี่ดีใจแทนคนกินมากเลยนะรดน้ำอย่างเดียวไม่พออะไรที่ไม่สวยจะไม่ได้ไปถึงลูกค้าหรอก เน้นใส่ใจกับมัน แล้วเรากินเองเราก็ happy ของเรามันไม่ได้สวยเท่ากับที่เขาขายในท้องตลาด แต่เรามั่นใจว่าเขากินอะไร เราได้กินอันนั้น นั่นคือสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับเราด้วย ดีใจกับคนที่ซื้อไปกินจริงๆ ช่องทาง Instagram ค่ะ Wake Up Vegetable แล้วก็เข้าไปกดคอในนั้นได้เลย มีเบอร์โทรอยู่ สามารถโทรมาได้เลย ได้หมดทุกอย่างค่ะ จะสั่งซื้อจะถามเฉยๆ ให้ความรู้ได้ฟรีๆเลยค่ะ ไม่คิดตังค์ เป็นการแบ่งปันสุขภาพที่ดีให้กับคนอื่น แล้วก็ได้ทำให้คนอื่นได้มีอาชีพด้วย เผื่อใครที่ไม่มีที่ดินเหมือนพี่เนี่ยค่ะ ไม่มีดินก็ปลูกลงในกระมัง แล้วก็เราได้กินเองด้วยได้ขายด้วย ซึ่งไม่ได้เสียอะไรเลย